วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้นะฮะวันพุทธที่29ธันวาคม2564ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบดูบอลด้วยนะครับวันนี้ผมมีคู่ทีเด็ดนะฮะที่เลือกมา4คู่นะครับผมเป็นรายการของพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็แชมเปี้ยนชิพอังกฤษีคู่แรกนะฮะเชลซีกับไบรตันครับคู่ที่2 ford เบนฟอร์ดเจอกับแมนซิตี้แล้วคู่ที่3ครับแบ็กเพิร์ลโลเวอร์เจอกับบันสลีย์ครับแล้วคู่สุดท้ายแบ็กพูลนะฮะเจอกับมิดเดิลสโบรก็ทั้ง4คู่ค่อนข้างเตะดึกนะครับผมมาที่คู่แรกนะฮะ เชลซีเจอกับไบตันโฮปเอาเบียนนะครับทางเจ้าบ้านเชลซีเนี่ยฮะตอนนี้อยู่ในอันดับ3ครับแข่งไปแล้ว19ชนะ12สเสมอ5แพ้2ครับมี41แต้มเล่นในบ้านไป9ครั้งนะฮะชนะไป5เสมอ3แพ้1ก็ถือว่าช่วงนี้ทางเชลซีนะครับฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับวันนี้มาเจอกับทางไบตันโฮปเอาเบียนนะครับอยู่ในอันดับ9ของพรีเมียร์ลีกนะฮะ แข่งในนัดที่เยือนเนี่ยไป8ครั้งนะครับชนะไป2เสมอ5แพ้1นะ่งในครับเราขอยกมาดูในการเจอกันของทั้งคู่นะฮะล่าสุดเสมอกันไป0-0นยครับก่อนหน้านั้นในปี2020นะฮะเชลซีชนะไป3-1มหเสมอกัน1-1 2ครั้งนะฮะเชลซีชนะ2-0ชนะ3-0ชนะ2-1ชนะ4-0นะฮะก็ถือว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางเชลซีทำผลงานได้ดีกว่านะครับในการเจอกันชนะไป6ครั้งนะฮะแล้วก็ทางฝั่งไบตันเนี่ยชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูฟอร์มในช่วงนี้ของเชลซีนะฮะล่าสุดก็ไปจัดแอสตันวิลล่ามา3-1ครับไปชนะเบนฟอร์ดมา2-0นะฮะในเกมเยือนไปเสมอกับวูแฮมป์ตันครับแล้วก็เสมอกับเอเวอร์ตันก็เหมือนว่าช่วงนี้ทางเชลซีทํำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะหลังจากที่เป๋ไประยะหนึ่งนะครับผมแต่รู้สึกว่าจะไปพลาดเสมอมาหลายนัดเหมือนกันนะฮะทำให้ห่างจากตําตแหน่งจ่าฝูงไปเรื่อยๆนะครับผมล่าสุดก็ไปเสมอกับเอเวอร์ตันในบ้านมา1-1น,นะฮะ พลาดในการเก็บ3แต้มสําคัญไว้นะครับมาดูที่ทางฝั่งไบรตันโฮปเอาเบียรนะฮะล่าสุดไปชนะเบนฟอร์ดมา2-0ครับแพ้บ mm ูฟแฮมตัน1-0เสมอเซาท์แฮมตัน1-1เสมอเวสต์แฮมนะฮะเสมอลีดก็ช่วงนี้เนี่ยหนักไปทางเสมอค่อนข้างเยอะนะฮะทางไบรตันและฟอร์มการเล่นในทีมเยือนเนี่ยก็เสมอค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะเสมอไป6นะครับจาก7นัดนะฮะแล้วก็แพ้ไป1นัดครับก็ถือว่าในเกมลับเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะฮะไปเสมอลิเวอร์พูล2-2เสมอเลสเตอร์ เสมอเวสต์แฮมนะครับวันนี้ราคาบอลเปิดมาที่เชลซีนะฮะต่อที่1ลูกควบลูกครึ่งนะฮะในราคานี้เชลซีทําเงินไป3นะฮะเสียไป2และทางไบรตันเนี่ยก็ทําไป3เสียไป2เช่นเดียวกันเดี๋ยวคู่นี้ขอลองไปดูนักเตะเพิ่มเติมนะครับผมวันนี้ทางเชลซีนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บ3คนนะฮะเดียโกซิลวายครับกองเต้ onte, แล้วก็ชิวเวลแล้วก็มีลอชิฟฟิต1คนนะฮะเป็นลอตัสซิกนะครับ,รบก็วันนี้ดูแล้วไม่น่าส่งผลต่อสภาพทีมเท่าไหร่นะครับ อันนี้ทางฝั่งของไบตันนะฮะวันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บ2คนนะฮะเป็นเจลมี่เซอร์เมนโตครับและอีกคนเป็นลุยส์ดังนะครับผมมีผู้เล่นรอเช็คฟิตหนึ่งเป็นด้านของทอสซาดนะครับสภาพนักเตะวันนี้ในการลงสนามนะครับผมก็ดูแล้วรายชื่อทั้ง2ทีมเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะสภาพผู้เล่นของทั้ง2ทีมเนี่ยถือว่าสมบูรณ์พร้อมกันดีนะครับตัวหลักลงกันค่อนข้างเยอะก็ทางฝั่งเชลซีนะครับพูลิซิสนะครับเมสันเมาส์ซีเยกครับจอจินโยโควาซิต ฮัสสันโอดอยครับลิสเจมแผงหลังมีคริสเตนเซนชาโลบารลูดิเกอร์นะฮะแล้วโกเป็นทางด้านของเมนดี้นะครับลงเฝ้าเสาเช่นเคยก็ถือว่าไล่อัพเอาเรื่องอยู่นะครับวันนี้เชลซีวันนี้มาเจอทางฝั่งไบรตันนะครับสามประสานแดนหน้าฮะโมเพยนะครับเวลเบกแล้วก็มาร์ชนะครับผมแดนกลางมีโมเดอร์ครับเอ็มเวปูแล้วก็อารลิสเตอร์ครับแผงหลังคู่เซินเตอร์เป็นเวสเตอร์นะครับแล้วก็แดนเบิร์นแบ็คเป็นแลมชีและก็กููกเลย่านะครับ ผู้สึกาประตูเป็นซานเชสนะครับผมดูทัศนะนะครับวันนี้ทางคู่นี้เนะี่ยผมมองว่าฟอร์มของเจ้าบ้านเชลซีนะครับดีกว่าทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะกลับมาคืนฟอร์มได้แล้วนะฮะและก็การเล่นในบ้านของเชลซีเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้ส่วนทางทีมเยือนนะฮะก็หนักไปทางเสมอนะฮะในเกมที่เป็นทีมเยือนและก็มีแพ้ปะปนกันไปนะฮะก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ราคาบนวันนี้ผมว่าแรงเอาเรื่องอยู่นะครับแต่ถ้าดูจากความพร้อมแล้วก็สติต่างๆของเชลซีในช่วงนี้แล้วเนี่ยเกมนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับถ้าจะเลือกเชียร์ไปทางฝั่งเชลซีเพราะว่าทางเชลซีเองเนี่ยก็ไม่น่าจะปล่อยสมแต้มหลุดมือไปได้ง่ายๆนะครับแถมเป็นเกมในบ้านด้วยนะครับผมหลังจากที่พลาดมาแล้วหลายนัดนะฮะทูเครนก็ต้องเน้นลูกทีมพอสมควรครับเกมนี้ก็เกมนี้นะฮะขอเล็งเลยนะครับผมขอเล็งไปทางเจ้าบ้านเชลซีนะครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับ มาต่อที่คู่ที่2นะฮะเบรนฟอร์ดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมก็ถือว่าร้อนแรงพอสมควรนะฮะในช่วงนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะล่าสุดตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกนะฮะทางเบรนฟอร์ดเนี่ยอยู่ในอันดับที่13นะครับเล่นเจ้าบ้านไปแล้ว8ครั้งชนะ3เสมอ1แพ้4ครับและางฝั่งของแมนซิตี้นี่ยยังคงครองตำแหน่งจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นนะครับและก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆด้วยนะครับผมยิงยับยับนะฮะ การเล่นในทีมเยือนนะฮะเล่นไป9ครั้งชนะไป7เสมอ1แพ้1ครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะฮะมาดูฟอร์มช่วงนี้ของเจ้าบ้านเบนฟอร์ดนะฮะล่าสุดเนี่ยไปแพ้ไบรตันมา2 0นะฮะแพ้เชลซีนะครับชนะวัตฟอร์ดเสมอลีดยูไนเต็ดครับแพ้ทอตแฮมฮอสเปอร์ชนะเอเวอร์ตันนะฮะมองว่าช่วงนี้เนี่ยทางฝั่งเบนฟอร์ดฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้ครับแล่ก็การเล่นในบ้านของเบนฟอร์ดนะครับถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ ก็มีการแพ้เห็นเยอะเหมือนกันนะครับผมมานี่ต้องฟังแมนซิตี้นี่ยฮะทีมเยือนในวันนี้เนี่ยล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไป6-3อย่างสุดมันนะครับทำเงินมาแล้วนะฮะติดต่อกัน3นัดนะครับถล่มนิวคาสเซิล4-0ถล่มลีดยูไนเต็ด7-0นะครับชนะบูคเรมตัน1-0ก็ดูแล้วฟอร์มในช่วงนี้ของแมนซิตี้เนี่ยค่อนข้างโหดจัดๆเลยนะครับผม แล้วก็การเล่นทีมเยือนของพวกเขาเนี่ยฮะก็ทำได้ดีด้วยเช่นกันนะครับไปเยือนนิวอัตเซิ์แล้วจัดไป4-0ูน์นะฮะแล้วก็มีพลาดไปแพ้แอร์เบลซิกในแชมเปี้ยนลีกบ้างนะครับสตัหนึ่งชนะวัตฟอร์ดชนะแอสตันวิลล่านะครับชนะแมนยูก็ดูทรงแล้ววันนี้ยังไงแมนซิตี้เนี่ยก็ชนะแน่นอนนะครับถ้าดูในส่วนของสถิติแล้วนะฮะ วันนี้ราคาบอลนะฮะเปิดมาที่แมนซิตี้เนี่ยต่อ2ลูกเลยนะครับผมราคานี้ทําเงินไป3นะฮะเสียไป1นแล้วก็ยกไป1นนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าราคานี้เนี่ยฮะแทบจะไม่มีปัญหากับแมนซิตี้เลยนะครับหลังจากที่เราเห็นฟอร์มหลายๆนัดของแมนซิตี้นะฮะค่อนข้างจะยิงถล่มยับยับนะครับหลายทีมเลยเดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คในส่วนของนักเตะนะครับผมสภาพนักเตะวันนี้ของเบนฟอร์ดนะฮะมีผู้เล่นบาดเจ็บ6คนเลยนะครับผมก็ถือว่าแย่อาการนะฮะมีรอเช็คฟิต2นะฮะ ก็ในรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยก็มีตัวหลักผสมอยู่หลายคนด้วยนะครับผมวันนี้น่าจะสภาพเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บ2คนนะฮะรอเ,เช็คฟิตหน,นะฮะดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาในการเล่นวันนี้นะครับก็เป็นหน้าเดิมนะฮะเฟอร์ลันต์เลสนะครับแล้วก็มีตัวหลักที่เจ็บเพิ่มอีก1คนเป็นจอห์นสโตนนะครับผม แล้วก็รอดดี้ที่รอเช็คความฟิตนะครับมาดูในส่วนไลน์อัพวันนี้นะครับทางเบนฟอร์ดเนี่ยมีหน้าคู่เนียฮะชอนนี่กับวิสซ่าแน้นกลางมีออนเยก้านะครับบาติส,สกต็ตดอสนะครับริมเส้นเป็นทอมสันแล้วก็กาโนสแผงหลังใช้3เซนเตอร์นะครับเป็นเจนเซนฟินน็อกแล้วก็โซเลนเซนผูกสาประตูเป็นเฟอร์นันเดสนะครับก็มองโดยภาพรวมแล้วเนี่ยวันนี้ทางเบนฟอร์ดเนี่ยมีปัญหาในส่วนของนักเตะนะฮะ สภาพทีมเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ทางแมนซิตี้นะครับนักเตะวันนี้เนี่ยก็ถือว่าสมบูรณ์พร้อมดีนะฮะสามประสานแดนหน้าครับมาเลสนะครับเจสซัสแล้วก็โฟเดนครับแดนกลางนะครับมีตัวเก่งอย่างคืนโดอันนะครับเควินเดอร์บอยนะฮะเฟอร์นันดินโน่ผู้เซ็นเตอร์นะครับเป็นดีอาร์สนะครับแล้วก็เอเก้ส่วนแบ็คเป็นกันเซโล่แล้วก็ซินเซนโก้นะครับผมผู้สาประตูเป็นเอเดร์ีันเช่นเคยนะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องเลยนะครับวันนี้สําหรับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ทัศนะเกมนี้นะครับผมมองว่าทางเจ้าบ้านเนี่ยเบนฟอร์ดนะครับฟอร์มในช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร,ร่นะฮะถ้าเทียบกับทางแมนซิตี้เนี่ยห่างกันคนละขั้วเลยนะครับชนะติดต่อกันในลีกมาแล้ว9นัดนะฮะร้อนแรงมากๆแลแต่ก็ฟอร์มการเล่นของแมนซิตี้เนี่ยในการไปเยือนเนี่ยก็ถือว่าทํำได้ดีเช่นกัน ราคาบอลวันนี้เนี่ยถือว่าไม่ค่อยมีปัญหานะฮะในราคาเปิดที่2ลูกเพราะว่าที่ผ่านมาก็ยิงถล่มทลายอยู่แล้วนะครับอะไรก็เป็นไปได้นะฮะสำหรับทางฝั่งแมนซิตี้์แต่ก็วันนี้ทางนักเตะส่วนใหญ่ของเบนฟอร์ดเนี่ยฮะมีปัญหาบาดเจ็บนะครับก็ทําให้เสียรูปเกมไปอีกนะฮะเกมนี้มองแล้วเนี่ยทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคงจะบุกมาเก็บ3มแต้มได้อีกเช่นเคยครับแล้วก็ต้องมาลุ้นกันดีกว่านะฮะว่าจะยิงได้กี่ลูกส่วนตัวผมเนี่ยมองว่ายังไงก็ยิงได้นะฮะสองศูนย์เนี่ยผมให ดังนั้นคู่นี้นะฮะขอเล็งเลยนะครับผมไปทางฝั่งทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นีฮะทำได้แน่นอนครับนัดน,นี้มาตอนนี้คู่ที่3นะฮะแบ็กเบิร์นโลเวอร์นะครับกับบาร์ซิลีนะฮะในลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะฮะทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับอยู่ในอันดับ3ของตารางนะครับเล่นทีมเจ้าบ้านไปแล้ว12ครั้งชนะไป8เสมอ2แพ้2ครับและ้องฝั่งบาร์ซิลีนะฮะอยู่ในอันดับ23นะครับ ก็อยู่ในโซนท้ายตารางนะฮะเล่นทีมเยือนไปแล้ว11ครั้งยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับเสมอไป4แล้วก็แพ้ไปถึง7ครั้งนะครับผมการเจอกันของทั้งคู่นะฮะล่าสุดเสมอกัน0-0ในบ้านของบาร์ซลีนะครับและก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยบาร์ซลีก็จัดไป2-1ในบ้านของตัวเองได้นะครับแต่ก็แบ c ็กเบิร์นเนี่ยก็ทําได้เหมือนกันนะฮะไปเปิดบ้านชนะ2-1ครับที่เหลือก็บาร์ลีชนะ2-0แบ็กเบิร์น Back ชนะ3-2 มารีชนะ20เนี่ยก็ดูแล้วนะฮะโดยรวมเนี่ยชนะไปคนละ4นะครับแล้วก็เสมอ2สถิติในการเจอกันเนี่ยก็ค่อนข้างสูสีนะครับผมเดีย๋ยวมาดูฟอร์มช่วงนี้นะฮะ แบ็กเบอร์โลเวอร์ครับทางเจ้าบ้านนะฮะล่าสุดไปถล่มเบอร์มิงแฮมมา4-0ครับชนะบอลมาด2-0ชนะเพลตันน็อตเอ็น1-0นะฮะชนะสโต๊กนะครับถล่มฟิเตอร์บโล่นะครับไป4-0ก็ฟอร์มช่วงนี้เนี่ยถือว่าดีจัดจัดนะฮะในส่วนของแบ็กเบอร์โลเวอร์แล้วก็การเล่นในบ้านของพวกเขานะฮะชนะติดต่อกันมาแล้วนะฮะ4นัดด้วยกันนะครับผมแล้วแต่ละนัดก็ยิงเยอะด้วยนะฮะนัดนี้ก็ถือว่าไว้ใจได้ส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองมาดูในส่วนของทีมเยือนนะฮะ ล่าสุดไปเสมอเวสบอมมา0 0นะครับแพ้เพตันนอตเอ็น2-1เสมอฮันดอร์ฟิ์ทาวน์1 1นะครับก็ดูแล้วฟอร์มในช่วงนี้ของบานซลี์เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเปิดบ้านก็ทำได้แค่เสมอนะฮะไปเยือนก็ทำได้แค่เสมอและที่เหลือเนี่ยก็เป็นแพ้ซะส่วนใหญ่เลยนะครับในการเล่นทีมเยือนของพวกเขานะฮะก็ค่อนข้างห่วยนะครับ10นัดที่ผ่านมาในเกมเยือนเนี่ยไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนะครับแพ้ไปถึง7นะฮะเสมอ3ก็อาการหนักพอดูครับ ราคาบอลในวันนี้เนีฮะเป็นทางฝั่งแบ็กเบิร์นโลเวอร์เนี่ยต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับก็ราคานี้แบ็กเบิร์นทำเงินไป1เสียไป4และทางฝั่งบาสซิลีเนี่ยทำเงินไป4เสียไป1นะครับก็เดี๋ยวไปเช็คนักเตะก่อนนะครับผมสภาพนักเตะวันนี้นีฮะทางฝั่งเจ้าบ้านแบ็กเบิร์นมีเจ็บแค่2คนนะครับเป็นด้านของแบดเล่ด a กแล้วก็อีกคนเป็นโอคัมโปนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะฮะในวันนี้ ทางฝั่งบัลลี่ก็มีเจ็บแค่2คนนะฮะเป็นอาโปฮัมเม่นะฮะแล้วก็ทอมสันนะครับก็มองดูแล้วสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะฮะก็ถือว่าสมบูรณ์พร้อมดีนะฮะในนักเตะส่วนใหญ่ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะทางแบ็กเบิร์นก็มีหน้าตัวเก่งนะครับอย่างเบเลตันนะครับวันนี้ลงสนามพร้อมนะครับสามเซนเตอร์นะฮะอย่างวาตันไลนีแฮนนะฮะแล้วก็ฟานเฮเก้ผู้สาประตูเป็นคาร์มินสกี้นะครับผมก็ทัศนะเกมนี้นะฮะมองว่าทางเจ้าบ้านเนี่ยแบ็กเบิร์นนะครับฟอร์มดีมากๆเลยนนนะะฮะใช่วงี้ ต่างกับทีมเยือนนะฮะที่ฟอร์มเนี่ยดูไม่ค่อยได้เลยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะในเกมเยือนแล่ก็การเล่นในบ้านของแบ็กเบิร์นเนี่ยชนะติดต่อมาแล้วนะครับ4นัดราคาบอลวันนี้เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างสวยนะฮะถ้าเราจะลงไปทางฝั่งของแบ็กเบิร์นเพราะว่ายิงเยอะเกือบทุกนัดนะครับนักเตะตัวหลักวันนี้ของแบ็กเบิร์นเนี่ยก็ลงเงินพร้อมดีด้วยนะฮะมองดูแล้วนะฮะเกมนี้ทางเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะเปิดบ้านแล้วเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนนะฮะเกมนี้ขอเล็งเลยนะครับผม ไปทางเจ้าบ้านแบ็กเบิร์นนะฮะสามารถจัดหนักทางฝั่งบาสเลีย์ได้อย่างแน่นอนครับผมมานี่คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอีกหนึ่งคู่นะฮะเป็นระหว่างแบ็กพูลครับกับมิดเดิลสโบ ทางเจ้าบ้านแบ็กพูลนะฮะอยู่ในอันดับ13เนะฮะเล่นทีมเจ้าบ้านมาแล้ว12ครั้งชนะไป5เสมอ2แพ้5ถือว่าตาชนะแพ้เนี่ยครึ่งต่อครึ่งนะครับวันนี้มาเจอกับ m i d เดิลสโบรนะฮะอยู่ในอันดับ5ของตรางนะครับแล้วก็ในเกมทีมเยือนเนี่ยเล่นไป11ครั้งนะฮะชนะไป3เสมอ4แล้วก็แพ้4มาดูการเจอกันของคู่นะครับล่าสุดเนี่ยทางฝั่งแบ็กพูลไปเยือนนะฮะแล้วก็จัดไป2-1 ก่อนหน้านั้นก็ถล่มไป3-0นะครับแล้วก็ m i d เดิลสโตรเนี่ยก็ชนะได้เหมือนกันนะฮะ2-1แต่ว่าเป็นในปี2015แล้วนะครับผมถ้าพูดถึงในช่วงเวลาใกล้ปัจจุบันเนี่ยผมให้ทาง Blackpool ดูดีกว่านะครับในการเจอกันมาดูฟอร์มในช่วงนี้ของ b a c k พ o o นะฮะทีมเจ้าบ้านล,ล่าสุดไปแพ้ h e ฮเ f ฟิลด์ทาวมา3-2นะฮะก็เหลือผู้เล่น10คนนะับในเกมนี้แล้วก็ชนะปีเตอร์บ o โลนะฮะ3-1แพ้ดาร์บี้คา์ต้แพ้ลุตันทาวนะฮะแพ้เบอร์มิงแฮ และที่เหลือเป็นเสมอ3นัดเลยนะฮะก็มองดูแล้วในช่วงนี้แบ็กพูลเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันนะครับการเล่นในบ้านนะฮะก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับแต่ไม่ถึงกับว่าดีมากเท่าไหร่เหมือนว่าเป๋ไปพักนึงนะฮะทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นทําได้ดีนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนจะกลับมาได้แล้วนะฮะไปถล่มปีเตอร์โบโลเนี่ยสามนะครับผมมาดูทางมิดเดิลสโบรทีมเยือนนะฮะล่าสุดชนะน็อตติงแฮมฟอร์เรสสองศูนย์นะฮะชนะบอลมัดหนึ่งศูนย์เสมอสโต๊กนะฮะชนะสวันซีชนะเฮดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะฮะเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ยทางมิดเดิลสโบรนะฮะทำผลงานได้ดีนะครับผมห้นานัดที่ผ่านมาชนะไป4แล้วก็เสมอ1การเล่นในทีมเยือนของพวกเขานะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ให้นัดที่ผ่านมาแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นเองแล้วที่เหลือก็ยันเสมอแล้วก็เก็บชัยชนะไปได้2ครั้งก็ถือว่าพอดูดีได้อยู่นะครับวันนี้ราคาบอลนะครับผมเปิดมาที่เสมอนะฮะเป็นทางฝั่ง m i d เดิลสโบรเนี่ยต่ออยู่นะครับผมราคาก็อาจจะไหลได้เหมือนกันเดี๋ยวขอไปเช็คนักเตะเพิ่มเติมนะครับสภาพนักเตะวันนี้ทางฝั่งแบ็คพูลนะฮะมีผู้เล่นบาดเจ็บ4คนติดโทษแบนหนึ่งแล้วก็รอเช็คฟิตหนึ่งนะครับแล้วก็อีก2คนเนี่ยเหมือนจะมีปัญหาด้านโควิดนะครับ มองดูแล้วสภาพนักเตะวันนี้ของแบ็กทูนะฮะก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะก็อาจจะพอดูได้นะครับแต่ก็ไม่ฟูลทีมแน่นอนแล้วก็ทางฝั่งของมิดเดิลสโบรนะฮะวันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บ3คนนะฮะเป็นฟิชเชอร์มาคัสบ w n แล้วก็มาร์คบล่านะฮะก็มีตัวหลักเจ็บแค่1คนนะฮะสภาพนักเตะส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่าน่าจะสมบูรณ์พร้อมดีครับทางฝั่งมิดเดิลสโบรตัวหลักส่วนใหญ่ลงกันเกือบครบเลฮะ ในทางเจ้าบ้านเนี่ยฮะเหมือนว่าจะเป็นรองในส่วนของนักเตะนะครับทัศนะวันนี้นะฮะผมมองว่าทางเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้เนี่ยถ้าจะมองว่าแย่เนี่ยก็ถือว่าได้อยู่นะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นของมิ d d l สโบในช่วงนี้เนี่ยถือว่าดีพอสมควรเลยที่ผ่านมา5นัดนะครับชนะไปถึง4นะครับนักเตะส่วนใหญ่ก็พร้อมกันดีนะครับแล้วเมื่อมาดูราคาบอลในวันนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยนะฮะไม่แพงมากนะครับเกมนี้ดูทรงแล้วนะฮะขอเล็งเลยนะครับทางเจ้าบ้านแบ็คทูลเนี่ยต้านไม่ไหวแน่นอนครับถึงแม้ว่าสถิติในการเจอกันเนี่ยทางเจ้าบ้านเนี่ยจะทําได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าดูจากใกล้เคียงปัจจุบันมากที่สุดเนี่ยผมให้มิดเดิลสปูเนี่ยดูดีกว่าแน่นอนครับก็คู่นี้เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นะฮะขอเลือกลงไปทางฝั่งมิดเดิลสปูครับบุกมาเก็บ3ามแต้มกลับบ้านได้อย่างแน่นอนนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ4คู่ในวันนี้นะครับมีพรีเมียร์ลีก2แล้วแล้วก็แชมเปี้ยนชิพอีก2นะครับวันนี้ขอไปทางทีมต่อหมดเลยนะฮะคู่แรกนะครับเชลซีไบตันเนี่ยขอไปทางเชลซีนะนะครับเพราะว่าฟอร์มช่วงนี้เนี่ยกลับมาได้แล้วนะครับคู่ที่2ขอไปเชียร์แมนซิตี้นะครับเพราะว่าฟอร์มร้อนแรงจัดๆนะฮะใครก็หยุดไม่อยู่นะครับคู่ที่3นะฮะต่อแบ็กเบอร์โลเวอร์ครับมีดีในบ้านแน่นอนนะฮะตัวนี้และคู่สุดท้ายนะขอไปทางมิดเดิลสโบรนะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยผลงานดีกว่าอย่างเเห็นนนไดด้ชััจะครบ และทางเจ้าบ้านเนี่ยฟอมค่อนข้างแย่ด้วยนะฮะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่แวะเข้ามารับชมรับฟังนะฮะถ้าชอบใจหรือว่าเห็นตรงกันนะครับก็ตามได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามในช่องของดูบอลเตงเล็งบอลเด็ดไว้ด้วยนะครับทุกท่านมีคู่ฟุตบอลทีเด็ดนะฮะคัดเลือกมาให้ทุกท่านในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขออวยพรให้นักลงทุนทุกท่านนะครับโชคดีนะครับผมเฮงเรวยๆเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ